สวัสดีค่ะ วันนี้พาเด็กๆมาหาบ้านนะคะ เด็กๆยังไม่มีบ้านอยู่3ตัวนะคะ ดูแม่เลียนะคะ มานี่ลูก ตัวนี้สีดำนะคะ เป็นตัวผู้นะคะ หน้าใหญ่มาก โครงสร้างใหญ่ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ ดำสนิท ดำสนิทเลยนะคะ อานสอนคมกิ๊บเลยค่ะ อานสอนสวยๆ ขน2ชั้นนะคะ ตัวอ้วนมาก เด็กๆคอกนี้จะย้ายบ้านได้สิ้นเดือนตุลาคมนะคะ ดูแม่น้องเลีย มาลูกมา สีดำ อีกตัวเป็นสีแดงเม็ดมะขามนะคะ ปากมอมนะคะ ตัวผู้เหมือนกันนะคะ ตัวนี้อานจะเล็กนะคะ เป็นอานใบโพ ยังไม่ลืมตานะคะ อีกประมาณ10วันเดี๋ยวเด็กๆจะลืมตานะคะ ตัวอ้วนมากเลยค่ะ กินนมเก่งค่ะ ตัวนี้ก็โครงสร้างใหญ่นะคะ หน้าสั้นปากกระบอกใหญ่นะคะ หางดำนะคะ หางดาบนะคะ เล็บดำ ปากมอม หูดำ อีกตัวเป็นตัวเมียนะคะ สีแดงเม็ดมะขามนะคะ ปากมอมหูดำนะคะ หางดาบนะคะ ตรงปลายหางก็ดำนะคะ ตัวนี้อานสอนนะคะ อานสอนคมๆนะคะ โตขึ้นจะสวยมากเลยค่ะ อาน กินนมอิ่มน้องนอนนะคะ น้องกำลังนอนนะคะ ตอนนี้ ดูแม่น้องเลียนะคะ ไป ไป นอนนะลูก นอน ไอ้เจ้านี้ก็นอน เด็กๆยังหาบ้านอยู่3ตัวนะคะ ใครสนใจ ติดต่อไปทาง Facebook หรือ LINE ได้เลยนะคะ จะลงไว้ให้นะคะ พันธุ์ไทยหลังอานแท้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ